คืออะไรอะขายกำแพงบ้าน เดี๋ยวผมจะเพิ่ม mission ให้ ขายเสื้อที่ใส่ไหม เสื้อที่ใส่ของเบอร์เบอรี่ครับผม เป็นเสื้อที่ มีคนให้มาครับ แฟนคลับให้มาครับ ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ครับ ข้างนอกเสียงดังมาก ทำไมผมไม่ยินเสียงอะไรเลย ผมเงียบกริบเลยนะตอนนี้ Rocky is out of the room. เมื่อไหร่จะกลับมาขายเสื้อ ยังไม่ได้มีแรงบันดาลใจในการคิดลายเลยครับผม ขอซื้อแก้ม เอาไปเลย เอาไปเลย ไม่รับคืนด้วย ได้ยินเสียงซ่าๆฝนตกเหรอ ไม่ตกนะ มองในกล้องวงจรปิดก็ไม่ตกนะ ไม่ตกนะครับ เสยผมให้ดูหน่อย ขอสามท่าน่ารักน่ารักหนึ่ง มัดจุกไม่มียางอะสิ ไม่มียางมัดไม่ได้ เนี่ยมัน มัดยังไงมันไม่มียาง อายุ26เองครับผม ตัดทรงอะไร ไม่รู้ครับผม มันทรงซีรีส์อะครับ แก้มนุ่ม ใช่ครับผม ซ้อมคิวบูไม่มีแล้วครับผม ซ้อมไปแล้วครับผม แล้วก็ จำเสร็จได้ละ เฮ้ยชิดย่อทุ่ม เพิ่งรู้ว่าใน TikTok เนี่ยของขวัญมันมีหลายอย่างเหมือนกันนะ เอาจริงที่คนส่งมาแบบไม่รู้เลยว่า เขาเรียกว่าเลเวลของของขวัญอันไหนมันประมาณไหนอะ โอ้ เอาจริงเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าแบบ ซีรีส์ดูได้ช่อง 9 MCOT HD ครับผม ยังมีซีรีส์วายไหมเดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดูครับผมแต่ตอนนี้คิวตอนนี้มันแน่นอยู่อะครับมันไม่ได้รับอะไรเพิ่ม แบบนึงขอเมาส์เรื่องของขวัญกันได้ไหม ว่าแบบ เพิ่งรู้ว่าของขวัญใน TikTok เนี่ย อะไรส่งกล่องสมบัติเพื่อเฉลิมฉลองช่วงเวลานี้ งง ทำไมอ่ะดูแต่ซีรีส์วายเลยเหรอ ซีรีส์อื่นผมก็มีนะ เนี่ยเพิ่งรู้ว่า ตอนแรกอ่ะเพิ่งรู้ว่าของขวัญมีเยอะมาก เยอะแบบ เยอะมากๆอ่ะเอาจริง เค้กของลีออน หัวใจนิ้ว มืออุ้มใจ หมวกแก๊ป ปาร์ตี้บัส ทีมในฝัน เกมแพด นกกระดาษ หมี มิสคา แว่นกันแดด นวมชกมวย แว่นกันลม แชทบอกรักสร้อยคอทองคำ กระบองเพชร ปืนพ่นเป่าโอ้โห